สวัสดีครับอาจารย์วันนี้กลุ่มของพวกหนู จะมานำเสนอเกี่ยวกับ Business Model Canvas หรือ BMC ของกระเป๋า OTOP กศน.ควนปริงครับ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ เริ่มกันที่ Customer Segment นะคะ หรือกลุ่มเป้าหมายของกระเป๋า OTOP กศน.ควนปริงนะคะ กลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็ได้แก่ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไป ส่วนมากจะเป็นกลุ่มของคนในวัยทำงานนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะซื้อเป็นของฝากหรือสั่งทำเป็นของชำร่วย และมีกลุ่มวัยรุ่นบางส่วนนะคะที่สั่งซื้อ ต่อไปนะคะจะเป็น customer relationship นะคะ คือในส่วนของความสัมพันธ์ ที่มีให้แก่ลูกค้านะคะ ได้แก่ความซื่อสัตย์ ความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้แก่ลูกค้า การใส่ใจทุกรายละเอียดของชิ้นงาน เลือกสิ่งที่ดีและมีคุณภาพให้แก่ลูกค้า ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Channel หรือช่องทางในการขาย ได้แก่ ศูนย์จำหน่ายสินค้า OTOP ตรัง ทางออนไลน์คือเพจ Facebook และบุคคลที่รู้จักการบอกต่อกับลูกค้าค่ะ
ครับในส่วนของ Value Proposition คือคุณค่าที่เราส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ กระเป๋าและสินค้าทุกชิ้นทำจากมือครับ เนื้อผ้าที่นำมาทำเป็นผ้าที่คัดสรรมาอย่างดี เช่นใยผ้าที่สั่งมาจากจังหวัดแพร่ และวัสดุนำเข้าจากต่างประเทศ สินค้าทุกชิ้นทำด้วยความประณีต เก็บรายละเอียดของการเย็บลายผ้าในทุกๆครั้งด้วยครับ
ค่ะ ต่อมานะคะ Key Activity นะคะ คือการออกแบบสินค้าให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าค่ะ ปรับดิษและออกแบบสินค้าให้มีความหลากหลายนะคะ ลูกค้าสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็น Key Resources นะคะ ก็คือ ทรัพยากรหลักนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการเย็บผ้านะคะ ก็คือจักรเย็บผ้า ผ้าต่างๆ ทั้งผ้าในไทยและผ้านำเข้าจากต่างประเทศนะคะ กลุ่มของคนขาดรายได้นะคะ คนที่เรียนไม่จบหรือว่าไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนนะคะ ก็จะมาเรียนอยู่ที่กศน.ควนปริงค่ะ ส่วนการรวบรวมกลุ่มการทำงานของชาวบ้านนะคะ ในเวลาว่างค่ะ ต่อมานะคะคือ Key Partner นะคะ คือร้านที่ขายสินค้า OTOP ในเมืองตรังค่ะ การออกบูธขายสินค้านะคะ รับงานอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็การจัดส่งสินค้าผ่านทางไปรษณีย์หรือว่าเคอรี่ค่ะ
ครับในส่วนของ Cost Structure นะครับ ต้นทุนของสินค้าเรานะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำมีราคาค่อนข้างสูงครับ เช่น ราคาผ้าที่สั่ง สั่งมาทำ ค่าจัดส่งสินค้า ค่าออกบูธสินค้า OTOP ต่างๆ ค่าเดินทางในการไปออกบูธสินค้าหรืองานอีเวนต์ครับ ส่วนใน Revenue Stream หรือรายได้ที่เราได้มานะครับ คือมีโครงการคนละครึ่งครับ การจ่ายเงินสดของลูกค้า มีคอนเทนต์การขาย เช่นเป็นของขวัญหรือของฝากครับ ครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ